ค่ะ
รูปที่หนึ่ง อัลกอริทึมแบบที่หนึ่งคือเรียงตามลำดับโดยที่เรา ไม่ต้องยก ปากกาถูกไหมเมื่อกี้หนูไม่ต้องยกปากกาเลย
ค่ะ
หนูสามารถเขียนครั้งเดียวเรียงลำดับทางซ้ายหรือทางขวาได้เลยเรียงตามลำดับ ต่อไปแบบที่สอง แบบที่สองนี่ถ้าที่มองด้วยสายตาหนูว่าเราต้องยกปากกาเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งไหม
ต้องยกค่ะ
อันนี้คือแบบ ทางเลือกอันนี้แบบทางเลือก อ่าจุดกลางอันนี้คือจุดกึ่งกลางนะเดี๋ยวกูทำสีแดงคือจุดกึ่งกลาง หนูจะไปทางไหนก่อนก็ได้ตอนนี้หนูไปทางขวาแล้วต่อไปต้องยกปากกาแล้วเลือกทางต่อไปได้เลยครับ แบบที่สองเรายกปากกาแค่
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวครั้งที่หนึ่งคือขึ้นบน ต่อไปแบบที่สามต้องยกปากกาไหมครับแบบที่สาม
ไม่น่าต้อง
แบบแบบนี่ไม่ไม่ยกปากกาไม่ยกแบบนี้ยกหนึ่งครั้งอ่าลองดูแบบที่สามนะ อ่าเราลองดูว่าเดี๋ยวครูเปิดอัลกอริทึมก่อน แบบที่สามหนูวาดได้เลยนะครับอันนี้แบบที่สาม มุมซ้ายล่างครับ ปากกาไหมอันนี้
ไม่ยก
ไม่ต้องยกแค่ ผ่าน จุดกลางผ่านจุดกลางแล้วขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาได้หมด ต่อไปเรายังไม่ต้องวาดแบบที่สี่เรามาวิเคราะห์ก่อน เราดูจากลายเส้น ลายเส้นแบบที่สี่ คิดว่าต้องยกปากกาไหมครับ อ่าลองดูรูปบ้านดูคร่าวๆก่อนนะไม่ต้องวาดก่อน เราวิเคราะห์อัลกอริทึมกัน
เอิ่มไม่ต้องค่ะ
อ่าไม่ต้องแต่จะมีการ ซ้ำเส้นทางเดิมถูกไหม
ค่ะ
ต่อไป อันนี้ชัดเจนเลย สีเขียวสี่เหลี่ยม
ต้องยกค่ะ
ต้องยกแน่นอนเพราะมันเส้นไม่ได้ต่อเนื่องกัน อืมอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ รูปหน้าหน้าจะไหมรูปนี้หน้าหน้าแมวหรือเปล่า <laughs> รูปรูปเนี่ยมียิ้มมีจมูกมีดวงตาเนี่ย ต้องยกปากกากี่ครั้ง
เอิ่ม สี่ครั้งค่ะ
จำนวนครั้งที่เรายกนะ เรายกนะครับ
สี่ครั้งค่ะ
อ่าลองลองทำดู อ่าลองทำแล้วนับนับด้วยนะนับตอนยกนะครับไม่ได้นับตอนเขียน อันนี้หนูวาดได้เลยครับ
อันที่เป็นหน้าใช่ไหม
ใช่ครับอันที่เป็นหน้า รูปนี้นะครับ อ่ายกไปหนึ่ง ยกปากกาไปสอง ยกปากกาไปสาม ยกกี่ครั้ง
สี่ครั้งค่ะ
ถ้า ไม่นับ เรายกอันนี้หนึ่งนะครูสีครูใช้สีน้ำเงินนี่เรานับหนึ่งยกปากกาหนึ่งยกปากกาสองยกปากกาสาม ส่วนเส้นนี้ เราสามารถมองได้สองแบบว่าถ้าเราไม่ยกปากกาขึ้นเราวาดเสร็จไหม
ถ้าไม่ยกปากกาขึ้น
ช่วงวาดวาด วาดเรายังไม่ยกขึ้นเสร็จไหม อ่าสมมติของครูนะครูใช้
ไม่เสร็จค่ะ
ครูใช้สีน้ำเงินนี่ยกปากกาไปสามแล้วต่อไป ครูก็วาด วาด อ่าตอนนี้ครูยังไม่ยกปากกาเสร็จไหม
ถ้าเอิมเสร็จค่ะ
อ่านี่คือลูกเล่นของอัลกอริทึม เราสาในโจทย์ข้อนี้เราสามารถ ยกปากกาแค่สามครั้งหรือสี่ครั้งก็ได้ อัลกอริทึมเขาจะไม่ดูการยกปากกาเขาจะดูว่าผลลัพธ์ที่เราทำ ใช้เวลานานหรือเร็วเขาจะนับผลลัพธ์ที่เร็วที่สุด นี่คืออัลกอริทึม